Yo what's up man สวัสดีทุกคนที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดไอเทมคาตานะไฟที่ผมถืออยู่นี่นะครับทุกคนนะ ผมก็จะมาแจกคาตานะตัวนี้นะทุกคนนะสำหรับเป็นโค้ดไอเทมนะทุกคนนะเออแล้วก็ แล้วก็ โค้ดอีกอย่างหนึ่งนะเป็นโค้ด skin ปืนนะทุกคนนะพี่ก็จะมาแบบ มันจะเป็นกล่อง skin ปืนอ่ะเออนั่นแหละคือพี่ก็จะมาใส่ให้ทุกคนดูนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดแชร์ไปแบบหน้าเฟซได้นะครับทุกคนนะแล้วก็ คือคาตานะเนี่ยมันเป็นคาตานะ rare นะทุกคนนะเออถ้าแบบถ้าคิดว่าตัวเองไม่ลืมนะทุกคนนะก็
ก็สามารถเปิดคลิปนี้แล้วก็สามารถใส่โค้ดไปพร้อมๆกันได้นะครับทุกคนนะ
แล้วมาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire ตอนนี้บ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะ สำหรับเกม Free Fire นะทุกคนนะก็จะมีนี่นะครับ คลังแสงลูน่านะทุกคนนะจะเป็นให้เก็บ อ่าโทเค็นใบโพเนี่ยมาแลก skin ปืนฟาร์มาตัวนี้ได้นะทุกคนนะเออ น่าจะบวก damage หนึ่งแล้วก็แม่นยำสองนะทุกคนนะแล้วหรือก็แบบมาแลก อ่าของต่างๆได้นะทุกคนนะแล้วก็นี่ บัตรสร้างห้องไม่จำกัดนะทุกคนนะสองชั่วโมงนะจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับภายในสองชั่วโมงนะเออ แล้วก็นี่นะครับ ผมแนะนำให้มาแลกในฝั่งนี้ดีกว่านะทุกคนนะจะเป็น อ่าแพ็คเซตผู้หญิงนะทุกคนนะเป็นชุดแพ็คนะทุกคนนะแล้วก็ เป็น My Best Ball นะครับทุกคนนะเออเดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปดูความสวยของ My Best Ball ดีกว่าว่าเป็นยังไงมาดูนะทุกคนนะ My Best Ball ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน My Best Ball นะนี่ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมแรกเอานะทุกคนนะก็มันเท่นะทุกคนเท่มาก เออแล้วก็มาดูอันนี้บ้างนะครับทุกคนนะปลดล็อกลูน่ากับย่านะทุกคนนะนี่ ก็เป็น ถ้าปลดล็อกครบหนึ่งร้อยนะทุกคนนะจะสามารถแบบได้สเก็ตบอร์ดตัวนี้มานะทุกคนนะคือแบบสวยมากนะทุกคนสวยสวยจริง แล้วก็นี่ครับภารกิจรายวันอันนี้อะไรดาบเหรอ อะไรเนี่ย มีดพร้า มาไหน ดูหน่อย มาดูมีดพร้ากันนะครับทุกคนนะ จะเป็นยังไง เนี่ยเท่ไหมทุกคนเท่นะ แล้วถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยโคตรเอา ไง เท่จัดเท่ปะทุกคนเท่ปะ ก็มีกิจกรรมตัวนี้เข้ามานะคนนะ นี่ มาสามารถสุ่มสามารถมาสุ่มกันได้นะทุกคนนะแต่ แต่พี่ไม่สุ่มแน่นอนครับเออไม่มีตังค์ครับ แล้วก็เนี่ยครับ skin แปลงร่างนะทุกคนนะนี่แล้วพี่มี หกอันไง มามามา มาดู skin ปืนกันก่อน เนี่ย ที่ผมอยากได้ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะเป็นอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็แม่นยำสองนะ แต่พวกอื่นๆผม ไม่ค่อยเข้าตาแต่อันสีเหลืองนี่ดีนะดีมาก เออแล้วก็อันนี้ผมแนะนำให้แลกอันนี้ดีกว่านะมามาลองสุ่มกันนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า มา มีใบเศษวะต้องจัดไปก่อนละหนึ่งอัน มา ลูกพ่อไม่ออกละ โอเคได้ชิ้นส่วน ไปครับมาลุยกันห้าอันนะทุกคนนะมา มาดูกันมาดูกันมาดูกันออกยังออกไรออกไรออกไรแจ๊ะโอ้โหกองไฟมาแล้วหนึ่ง โอ้โหกองไฟสอง โอ้โหคัมภีร์โอ้กองไฟสามกองไฟสี่ โหทุกคนกองไฟเอาเอามาเอามาปิ้งปลาบ่ นะเอามาทำไมไม่ต้องการฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห เกลี้ยงเลยครับบัตร นี่แล้วก็นี่นะครับชุด ลัคกี้รอยัลนะทุกคนนะ เดี๋ยวหนึ่งใบสุ่มไป ไม่ต้องหวังนะครับทุกคนว่ามันจะออกนะ
แล้ว skin ปืนสวยไง แล้วผมจัดไปเลยไง แล้วผมเอาสุดไงทุกคน แล้วผมเอาสุด แล้วผมเอาสุด และผมเอาสุดมาบัตรสุดท้าย ปิ้ง อ่าอาจับ นี่ไง ตามมันโอ้โห มีอะไรผมใส่หมดอ่ะ อันนี้ชุดนี้ผมมีแล้ว
โอเคน่าจะหมดเท่านี้นะ เดี๋ยวผมขอย้ายไปอีก ไอ ดี หนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็จะมาแจกโค้ดกันเลยนะทุกคนนะไป โอเคครับตอนนี้ได้ย้าย ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะแล้วก็พี่ก็จะมาแจกตอนนี้เลยนะครับทุกคนนะโอเค มาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรกครับกดเข้าหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ กดเข้าที่ประกาศนะทุกคนนะแล้วก็เลื่อนมาสุดท้ายมันจะเขียนว่าแลกไอเทมโค้ดนะทุกคนแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เอาคนละไลค์คนละแชร์นะทุกคนนะเออหรือใครที่แบบกลัวกลัวไอเทมมันหายหรือแบบกลัวโค้ดหายนะครับคุณสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะทุกคนนะโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับ สำหรับโค้ดแรกนะทุกคนนะโค้ดแรกจะเป็นนี่นะครับ F R E E F F I R E C O A C H Y U T นะทุกคนนะจะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนะ เออแล้วก็กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับสามารถได้จริงนะทุกคนนะนี่ครับ ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ
นี่นะครับสำหรับของที่ได้ครับจะเป็นกล่องสกินปืนสกายไลน์ห้ากล่องนะคุณแล้วก็เป็นกล่องชิ้นส่วนตัวละครนะทุกคนนะห้ากล่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คูปองเปลี่ยนปืนนะคน ห้าอันนะทุกคนนะแล้วก็เซต เดวานี่นะทุกคนนะหนึ่งเซตนะทุกคนนะแบบจุกๆไปเลยนะทุกคนนะโอเคครับ
เซตที่เราได้ก็จะเป็นเซตตัวนี้นะครับทุกคน ฟรีเลยนะครับทุกคนนะเป็นเซตฟรีเลยนี่กดใช้งานไปเลยครับ อันนี้คือผมคือมันได้ถาวรเลยนะทุกคนนะแล้วก็จะได้เป็นเซตเนี่ยครับสกายไลน์นะทุกคนนะ นี่ ได้ไปทั้งหมดห้ากล่องแล้วก็นี่ครับเป็นชิ้นส่วนแบบ อันเนี้ย ชิ้นส่วนตัวละครอ่ะเออนี่มาเปิดให้ดูกัน ปราบเข้าให้ไม่ได้ โอเคไม่ได้นะทุกคนนะ แล้วก็นี่นะครับ เปิดไปเลยครับ ตูม เออประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ได้อะไรวะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ ของที่ได้นะ แล้วก็มาดูส่วนคาตานะกันบ้างนะครับ คาตานะไฟนะครับทุกคนนะ เออเดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูนะครับ สำหรับส่วนของคาตานะไฟนะครับทุกคนนะ คาตานะไฟจะเป็นโค้ดตัวนี้นะทุกคนนะ เป็นโค้ดตัวนี้นะ นี่ เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะทุกคนนะ ก่อนจะไปใส่กันนะทุกคน ผมจะบอกนะครับ คือสามารถใส่ได้ทั้งหมด สี่พัน คนนะทุกคนนะ สี่พัน คนเท่านั้นนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เวลา หนึ่งทุ่มนะทุกคนนะ เวลา สิบเก้านาฬิกานะทุกคน สามารถใส่เพียงได้ สี่สิบ เอ้ย สี่พัน คนนะทุกคนนะ สี่พัน คนเท่านั้นนะครับ ในเกมนะทุกคน ในเซิร์ฟเวอร์นะ คือสามารถใส่ได้ สี่พัน คน ใครไว ใครเร็วกว่า สามารถรับคาตานะไฟฟรีได้เลยนะทุกคนนะ เออ โค้ดนี้นะ โอเคครับ ก็จะประมาณเท่านี้นะทุกคนนะ สำหรับโค้ดที่ผมเอามาแจกนะทุกคนนะ คือเป็นโค้ดที่คุ้มมากนะทุกคนนะ คุ้มจัด เออ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ใครสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอให้แบบโชคดีแบบมันๆด้วยครับทุกคนเด้อ
ไว้เจอกันคลิปหน้า วัดโยสแมน